สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะที่มีเพื่อนๆถามมาถึงชุดพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์นะคะ ที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับเจดา อยากมีอาชีพเสริม อยากมีงานอดิเรกทำอยู่กับบ้านนะคะ เจดานำมาเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ คู่นี้คู่ที่หนึ่งนะคะ พ่อพันธุ์เจ้ารุ่งเจริญทรัพย์เบอร์หนึ่งนะคะ บวกกับแม่พันธุ์หลักนะคะ นี่นะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากร่วมงานกันกับเจดานะคะ สามารถติดต่อสอบถามเจดาได้โดยตรงนะคะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก หก สาม เก้า เจ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะ พ่อพันธุ์รุ่งเจริญทรัพย์เบอร์หนึ่งนะคะ ทายาทลุงเปลี่ยนเซียนก๋อยบวกกับแม่ลูกสาวเกียงไกรหักมดตะนอยนะคะ พ่อพันธุ์หลักตัวที่หนึ่งนะคะ เราจะเข้าทับผสมกับตัวเมียแม่พันธุ์หลักนะคะ ซึ่งเป็นลูกสาวของพ่อซาอูลของสามเอี่ยวประจวบบวกกับแม่นะคะ ชุดง่อนบาวทับทิมนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ ชุดที่หนึ่งถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะคะ อยากร่วมงานอยากลงทุนกับเจดานะคะ สามารถติดต่อสอบถามแอดไลน์ได้นะคะ ลงทุนน้อยคุ้มทุนไวนะคะ ต้องชุดผสมพ่อหนึ่งแม่หนึ่งนะคะ ลงทุน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ ประกันรับซื้อลูกคืนนะคะ ตัวละ สองพัน บาท สนใจแอดไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เจดา ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก หก สาม เก้า เจ็ด ค่ะ